สวัสดีครับ พบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ Overview ทางเพจ Voice TV Overview YouTube Voice TV เว็บไซต์ voicetv.co.th โทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องนะครับกรณีของคุณฌอน บูรณหิรัญเป็นเรื่องร้อนแรงนะครับกลายเป็นวาระระดับประเทศไปแล้วเพราะว่าพัวพันกับเรื่องการเมืองด้วยมีตัวละครที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือแม้กระทั่งล่าสุดคุณนฤมลโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะครับไม่ใช่โฆษกฮะโฆษกรัฐบาลนะครับแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันเป็นเหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็กำลังเป็นว่าที่รัฐมนตรีนั้นก็เป็นตัวละครที่มีความเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณฌอน บูรณหิรัญด้วยตอนนี้สถานการณ์ของไลฟ์โค้ชหรือว่าณเวลานี้อาจจะกำลังกลายเป็นอดีตไลฟ์โค้ชชื่อดังไปแล้วเนี่ยถือว่าวิกฤตอย่างขั้นขีดสุดแล้วนะครับเพราะว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณฌอนในรอบสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของความไม่โปร่งใสเป็นเรื่องของการตั้งคำถามว่าฌอนโกงเป็นเรื่องของการอมตังชาวบ้านนะครับต้นเรื่องจากเรื่อง การเมืองของการอวยพลเอกประวิตรนั้นณเวลานี้ได้ลุกลามเป็นเรื่องของฌอนอมตังนะครับฌอนรับเงินบริจาคช่วยเหลือการดับไฟป่าแต่ในที่สุดแล้วมีการเปิดโปงโดยเพจดังอย่างต่อเนื่องในช่วงสุดสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นเพจแหม่มโพธิ์ดำซึ่งแหม่มโพธิ์ดำตัวจริงตอนนี้ปิดเพจไปแล้วนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ทั้งหมดในโซเชียลคือแหม่มโพธิ์ดำของปลอมอย่าไปตามนะครับแหม่มโพธิ์ดำของจริงคนตามเป็นล้านไอ้ที่อยู่กันตอนนี้ของปลอมลอกเลียนแบบเท่านั้นอย่าไปเชื่อนะครับแหม่มโพธิ์ดำก็ออกมาขยี้เรื่องนี้เช่นเดียวกับ CSLA ว่า ฌอนมีปัญหาเรื่องการบริจาคเงินจริงๆแล้วสิ่งที่ฌอน รายงานผ่านเพจของจอนนั้นก็ยิ่งทำให้สังคมเชื่อว่าฌอนมีปัญหามากขึ้นเพราะว่าฌอนพยายามเผยแพร่หลักฐานว่าได้รับเงินบริจาคนะครับราวๆ 800,000 บาทแล้วก็อ้างว่าตัวเองได้ช่วยเหลือการดับไฟป่าไปราวๆจำนวนเดียวกันนะครับแต่ในหลักฐานที่ฌอนออกมาเปิดโปงว่าตัวเองบริสุทธิ์นั้นมันมีเงื่อนงำอยู่หนึ่งก็คือเงินที่ฌอนอ้างว่าได้ช่วยเหลือในการดับไฟป่านั้นประมาณ 200,000 กว่าบาทเป็นเงินที่ฌอนใช้ในการทำเพจตัวเองบูสต์เพจตัวเองนะครับนอกจากนั้นฌอนพยายามเอารูปของคนต่างๆมาอ้างว่าตัวเองมีความบริสุทธิ์ใจนะครับตัวอย่างเช่นรูปกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ที่เชียงใหม่นะครับฌอนเอารูปตำรวจมาอ้างแล้วก็โพสต์ว่าตัวเองเนี่ยได้ชี้แจงการบริจาคเงินกับตำรวจภูธรภาค 5 นะครับนอกจากนั้นก็มีการโพสต์ภาพร่วมกับ กลุ่มกะเหรี่ยงที่เสมิงที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นกลุ่มอาสาดับไฟป่าภาคประชาชนนะครับเช่นเดียวกับมีการอ้างว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็รู้เห็นการบริจาคเงินของฌอนตลอดแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด2วันนี้คือทุกคนที่ฌอนอ้างว่าเขารู้เห็นการบริจาคเงินของฌอนนั้นออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่เคยรู้เรื่องการบริจาคเงินของฌอนรวมทั้งไม่เคยได้รับเงินบริจาคจากฌอนแม้แต่บาทเดียวด้วยนะครับทีมอาสาดับไฟป่าดอยสุเทพบอกว่าไม่เคยได้รับเงินบริจาคจากฌอนนะครับในอำเภอเชียงใหม่ซึ่งฌอนอ้างว่า ได้แจ้งนะครับให้รู้เรื่องของการบริจาคเงินดับไฟป่าทั้งหมดนั้นวันนี้ผู้ว่าเชียงใหม่รวมทั้งนายอำเภอเชียงใหม่ได้ออกมาขยับแล้วนะครับนายอำเภอเชียงใหม่นายสราวุธวรพงศ์ออกมาเปิดเผยว่าทางอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้ทำหนังสือถึงผู้ว่านะครับสรุปง่ายๆว่าอำเภอเมืองเชียงใหม่ไม่เคยรู้เรื่องการเรียรายเงินบริจาคของนายชอนอย่างที่นายชอนพูดนะครับแล้วทางนายอำเภอเชียงใหม่เรียกร้องว่าขอให้นายทอนออกมาชี้แจงให้กับสังคมเกิดความกระจ่างนะครับเพราะว่านายชอนเนี่ยแก้ปัญหาได้ดีน่าจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญการแก้ปัญหาชีวิตอยู่แล้วขนาดนายอำเภอยังเหน็บแนมคุณชอนเลยนะครับพอคนเรามันขาลงมันลงจริงๆนะครับพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศินนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรเชียงใหม่นะครับซึ่งมีภาพตำรวจเชียงใหม่ที่นายชอนอ้างว่าได้ชี้แจงหลักฐานการบริจาคเงินนะครับปรากฏว่า พันตำรวจเอกปิยพันธ์ก็ชี้แจงว่าดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายในวันที่1พฤษภาคมนะครับตอนที่ถ่ายกันเนี่ยนายชอนอ้างว่ามาหารือเรื่องการช่วยเหลือคนที่ติดเชื้อโควิดนะครับไม่ได้พูดกันเลยเรื่องของการแก้ปัญหาดับไฟป่าเพราะฉะนั้นตำรวจที่นายชอนอ้างว่าได้รายงานเรื่องการดับไฟป่าก็บอกว่านายชอนไม่ได้พูดความจริงแต่อย่างใดนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ทางคุณพลึโอโดเชานะครับอย่างที่ผมพูดไปว่ามีภาพปรากฏในการดับไฟป่าของคุณชอนด้วยนั้นก็ออกมาประกาศในเพจของตัวเองนะครับว่าไม่เคยได้รับเงินจากนายชอนบูรณหิรันแม้แต่บาทเดียวทั้งที่นายชอนนั้นเอาภาพคู่กับผู้นำกะเหรี่ยงที่เสมอซึ่งเป็นจิตอาสาดับไฟป่าภาคประชาชนที่คนนับถือทั้งประเทศนั้นไปประชาสัมพันธ์ราวกับว่าตัวเองได้บริจาคเงินให้กับกะเหรี่ยงนะครับพลึโอโดชาวซึ่งพลึนี่เป็นคนที่คนเชื่อถือเขาเยอะเพราะเขาเป็นแกนนำกลุ่มปากยอทำงานมาหนักหน่วงจริงจังด้วยโพสต์ชัดเจนว่าได้รับของจากนายชอนแค่กล่องหน้ากากประมาณ2กล่องไม่เคยได้รับเงินจากนายชอนแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นมรสุมขั้นยิ่งใหญ่ของนายชอนแล้วที่ทุกคนซึ่งนายชอนอ้างเป็นพยานหลักฐานว่าตัวเองบริจาคเงินนั้นเขาไม่รู้เรื่องด้วยนายอำเภอก็บอกไม่รู้เรื่องตำรวจก็บอกไม่รู้เรื่องนะครับกลุ่มกะเหรี่ยงก็บอกว่าไม่รู้เรื่องไม่เคยได้รับเงินบริจาคจากนายชอนนะครับ ล่าสุดนั้น ดาบสุดท้ายที่จะพิฆาตนายชอนนะครับหลายคนรอนะครับสรรพากรออกมาแล้วนะครับสรรพากรออกมาแล้วชอนบูรณหิรันคุณฟังไว้นะครับเอกนิตินิติทันประกาศอธิบดีกรมสรรพากรประกาศแล้วว่าได้สั่งทีมงานของกรมสรรพากรให้ติดตามกรณีนายชอนรับบริจาคเงินดับไฟป่าแล้วนะครับสั่งให้คุณสมหมายสิริอุดมเศรษฐ์ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษีนะครับ ให้ออกมาชี้แจงให้ออกมาตรวจสอบการทำงานของนายชอนนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกรมสรรพากรนะครับได้มีการให้ตรวจสอบเลือดรายละเอียดในการรับบริจาคเงินของนายชอนแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลในส่วนผู้เสียภาษีได้นะครับยังถือว่าเป็นความลับอยู่แต่ยืนยันว่า ถ้านายชอนรับเงินบริจาคเงินทุกบาททุกสตางค์นายชอนต้องแจ้งให้สรรพากรรู้ถ้ารับเงินเข้ามา100ก็ต้องชี้แจงให้หมดว่า100เอาไปทำอะไรบ้างเอาไปใช้อย่างอื่นนอกจากเรื่องดับไฟป่าไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณชอนครับสรรพากรเขาเล่นคุณแล้วนะครับแล้วถ้าคุณไม่มีหลักฐานว่าเงินที่คุณรับช่วยไฟป่านั้นคุณได้ช่วยไฟป่าจริงๆน่าจะโดนโทษหนักแล้วนะครับทิศทางเป็นห่วงน่าเป็นห่วงมากสำหรับคุณชอนนะครับเดี๋ยวเราลองฟังความคิดเห็นฟังข้อเท็จจริงจากพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 รวมทั้งคุณขจรประเสริฐศรีถึงข้อเท็จจริงว่าทั้งสองส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือตำรวจไม่เคยรู้เรื่องเงินบริจาคของคุณชอนไม่เคยเกี่ยวข้องกับการดับไฟป่าของคุณชอนแต่อย่างใดครับ
เกี่ยวกับเรื่องเงินในทางเรายังไม่ทราบนะครับ เราทราบแต่ว่า ชอนเนี่ยเขาได้มาทำ กิจกรรมจิตอาสาสาธารณะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ หลายครั้ง ซึ่งก็บางครั้งก็ได้ทำร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจของเรา โดยเฉพาะยิ่งตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีกิจกรรมจิตอาสาซึ่งไปร่วมทำกันหลายครั้งครับ ส่วนเรื่องเงินบริจาคนี่ทางเรายังไม่ทราบครับ
คือเราไม่ทราบเรื่องที่เขาไปเปิดรับบริจาคเลยใช่ไหมคะเห็นว่าเขาบอกว่าเอามาแสดงให้ทางตำรวจ
น่าจะเป็น ทางภาค 5ไม่มีนะครับทางภาค 5ไม่มีนะครับลองถามจังหวัดเชียงใหม่ดูนะฮะ จังหวัดเชียงใหม่ดู นะครับแต่ว่ามีการทำกิจกรรมเห็นเขาทำจริงฮะแต่ว่าเรื่องเงินบริจาคนี่เราไม่ทราบฮะ
ไฟมันเริ่มไหม้ครั้งแรกนะครับ ก็วันที่ 26 มีนาครับ เรื่อยมาไหม้มาตลอดจนถึง เดือนเมษาครึ่งเดือนเลยครับ
เมษาครึ่งเดือน มีหน่วยอื่น คนนอกมาช่วยและถ่ายวิดีโออะไรไว้มีไหมคะ
ก็จะมี เจ้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่เสือไฟครับ เสือไฟนี่เขาจะมาประจำจุดเลย เพราะว่าจะมาจากหลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศนะครับ สลับหมุนเวียนเปลี่ยนกัน เขาหมูจักเลยไข่ชอนเฉิด
ชอนคอนนารีเราออกไปอะค่ะเราเอา พวกอย่างพวกเนี้ยของกินของใจน้ำดื่มเอามาจากไหนอะค่ะ
อ๋อเปิ้ลมาบริจาคครับ
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของคุณชอนนะครับผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านนะครับไม่เคยรู้จักคุณชอนไม่เคยเห็นด้วยตั้งข้อสงสัยว่าชอนนี่หมายถึงชอนคอนเนอรี่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณชอนตอนนี้หนักแล้วนะครับตำรวจก็บอกว่าไม่รู้จักคุณนะครับผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าไม่เคยพบเคยเห็นคุณผู้นำกะเหรี่ยงบอกว่าคุณไม่เคยให้ตังค์เขาสักบาททีมอาสาดับไฟป่าก็บอกว่าไม่เคยได้เงินจากคุณสรรพากรสั่งการให้ตรวจสอบเงินคุณแล้วนะครับเหลือเวลาของคุณชอนอีกไม่มากที่จะชี้แจงกับสังคมว่าตกลงเงินที่คุณรับบริจาคดับไฟป่าคุณเอาไปช่วยดับไฟป่าจริงๆเท่าไหร่ไม่อย่างนั้นคุณน่าจะโดนคดีจากสรรพากรนะครับคนที่จะโดนคดีอีกคดีหนึ่งเป็นคดีการเมืองเป็นอารมณ์ของสังคมว่าน่าจะโดนเนี่ยคือพรรคพลังประชารัฐพลังประชารัฐในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเปิดตัวพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างยิ่งใหญ่นะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าอารมณ์สังคมในการที่พลังประชารัฐเปิดตัวพลเอกประวิตรนั้นสังคมไม่ค่อยคาดรับเพราะว่าหลังจากมีการเปิดตัวพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมันมีการสำรวจความเห็นของประชาชนนะครับนิด้าโพลนะครับปรากฏว่า ในประเทศไทยตอนนี้นะครับแน่นอนว่าพรรคใหญ่ของประเทศเนี่ยมันมีพรรคเพื่อไทยซึ่งชนะอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งนะครับแล้วก็พรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแพ้เลือกตั้งแต่ว่าตอนนี้มีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคมีคุณธรรมนัสซึ่งเชี่ยวชาญการเมืองนอกรูปแบบนะครับมีนักการเมืองท้องถิ่นซึ่งสามารถผนึกพลังผู้รับเหมากลุ่มอิทธิพลท้องถิ่นต่างๆในแง่การเมืองท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นคุณสันติคุณอนุชาเนี่ยมาเป็นผู้นำพรรคทั้งหมดแต่ปรากฏว่านิด้าโพลเขาสำรวจความเห็นประชาชนว่ารู้สึกอย่างไรกับพรรคการเมืองต่างๆที่ควรจะเป็นรัฐบาลของประเทศไทย อันดับหนึ่งนะครับไม่สนับสนุนพรรคไหนเลยอันดับ2คือสนับสนุนเพื่อไทย 20.70% อันดับ3คือสนับสนุนพลังประชารัฐนะครับความนิยมที่ประชาชนมีต่อพลังประชารัฐนั้นตกต่ำกว่าการสำรวจในช่วงธันวาคม 62 ซึ่ง มีคนนิยมพลังประชารัฐอยู่ที่ 16.69 นะครับตอนนี้สถานการณ์ผ่านมา 6 เดือนนะครับความนิยมต่อพลังประชารัฐอยู่ที่ 15.73 เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งของความเป็นพรรคที่ประชาชนไม่ชอบในความเป็นพรรคใหญ่นั้นยังคงเป็นพลังประชารัฐอย่างต่อเนื่องนะครับต่อให้พลังประชารัฐจะมีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็มีการขยับผู้บริหารพรรคในส่วนต่างๆแล้วก็ตามความไม่ชอบพลเอกประวิตรความไม่ชอบพลังประชารัฐนั้นเป็นหนึ่งในชนวนที่ทำให้คนแห่กันกดเลิกชอบเลิกไลค์เพจคุณฌอนจนตอนนี้เพจคุณฌอนนั้นคนกดไลค์ต่ำกว่า3ล้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสัญลักษณ์ของความไม่ชอบคุณประวิตรหรือพลังประชารัฐซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และเป็นสัญญาณอันตรายทางการเมืองคือเรื่องนี้นะครับคุณนฤมลนะครับโฆษกรัฐบาลนะครับแล้วปัจจุบันเป็นเหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐแล้วทุกคนในประเทศไทยเนี่ยรู้ว่าคุณนฤมลมีโอกาสจะเป็นรัฐมนตรีเช่นเดียวกับทุกคนใน พรรคพลังประชารัฐก็บอกกับผมว่าคุณนฤมลเนี่ยหวังจะเป็นรัฐมนตรีนะครับซึ่งย้ำว่าการหวังเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไม่ผิดนะครับแต่บางคนเนี่ยถ้าสังคมเขาไม่เชื่อหรือสังคมมองว่าดิ้นรนเกินไปหวังมากเกินไปเนี่ยเขาก็จะไม่ไว้วางใจคุณปรากฏว่ากรณีคุณนฤมลเนี่ยมันน่าสนใจนะครับ คุณอนุชา ผู้นำพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเลขาพรรคพลังประชารัฐเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าคุณนฤมลจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐ แล้วคุณอนุชาแสดงท่าทีอย่างเปิดเผยว่าคุณนฤมลเนี่ยควรจะเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ควรจะเป็น หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับไม่ได้พูดตรงๆนะครับแต่ว่าท่าทีสนับสนุนนะครับแต่ปรากฏว่า สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะครับสังคมมีท่าทีต่อการเป็นโฆษกของคุณนฤมลก็ไม่ค่อยดีแล้วพอมีข่าวว่าคุณนฤมลจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอีกสังคมก็วิพากษ์ วิจารณ์อย่างสูงจนกระทั่งวันนี้นะครับคุณนฤมลต้องออกมาแถลงแล้วว่าตัวเองเนี่ยคนจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐจริงๆแต่ว่าการเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลนั้นน่าจะเป็นคนละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในพรรคพลัง ประชารัฐตอนนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ค่อนข้างประหลาดนะครับนั่นก็คือ มีทีมเศรษฐกิจใหม่มานะครับแต่ว่าทีมเศรษฐกิจใหม่นั้นจะนำทัพโดยใครยังไม่รู้นะครับคุณนฤมลมีข่าวว่าจะเป็นคนนำทัพทีมเศรษฐกิจแต่สังคม ปฏิเสธอย่างรุนแรงขณะที่ทีมคุณอุตตมะนั้นก็คงจะไม่สามารถอยู่ในคณะรัฐมนตรีต่อไปได้อีกแล้วนะครับเป็นปัญหาของการเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่บุคลากรที่สังคมถือนั้นมีน้อยนะครับการหาผู้บริหารทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่า คนที่รัฐบาลพยายามทาบทามไม่ว่าจะเป็นคุณประสานไตรรัตน์วรกุลอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติหรือคุณปรีดีดาวฉายนั้นแสดงท่าที ไม่ตอบรับการเป็นรัฐมนตรีหรือหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าคนหลักประเมินว่าสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้ค่อนข้างหนักแล้วก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหม่อมอุ๋ยหรือคุณสมคิดที่ถูกพลเอกประยุทธ์ดันออกจากทีมเศรษฐกิจอย่างอำมหิตนั้นกลายเป็นเหตุให้คนจำนวนมากไม่กล้ารับตำแหน่งทีมเศรษฐกิจนะครับคุณนฤมลวันนี้ออกมายืนยันนะครับว่า ยังไม่มีโอกาสจะเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจในรัฐบาลปัจจุบันแต่ถ้าถามว่า จะได้เป็นไหมถ้ามีโอกาสจะเป็นไหมเนี่ยคุณนฤมลก็แสดงท่าทีเหมือนกับต้องการจะเป็นรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวเราลองดูท่าทีของคุณนฤมลซึ่ง หลายคนรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณนฤมลเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจครับ
ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งพรรคมามันก็อยู่ในทีมนี้อยู่แล้วช่วยในเรื่องของนโยบายนะคะท่านเลขาธิการพรรคก็เลยบอกว่าอาจารย์แหม่มก็จะรับผิดชอบต่อเท่านั้นเองในลักษณะนั้น
จะขึ้นเป็นหัวหน้าทีมตอนนี้เนี่ยขึ้นเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแล้วเนี่ย
คงไม่ได้เรียกว่าหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปอีกนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของการทำนโยบายของพรรคอย่างที่เล่ามาเมื่อสักครู่ทั้งหมดตามที่ท่านเลขาธิการพรรคบอก
เป็นวันนี้รู้สึกว่าอาจารย์รู้สึกว่าท้อใจไหมคะที่เหมือนกับว่ายังไม่ได้ทำงานแต่เหมือนว่าพอได้รับบอกว่าจะให้เป็นหัวหน้าทีมก็โดนกระแสสังคมวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะก็เป็นเรื่องปกตินะคะทางการเมืองที่ต้องมีคำวิพากษ์วิจารณ์ก็อะไรที่นำมาปรับปรุงได้เราก็นำมาปรับปรุง นะคะ
แล้วจำเป็นไหมคะจากพรรคแล้วเราจำเป็นจะต้องเป็นฝ่ายบริหารในส่วนของรัฐบาลด้วยไหมคะ
คนละส่วนกันค่ะเพราะว่าในเรื่องของครม.เป็นอำนาจของท่านนายก เท่านั้นนะคะ
มีคนมองแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจารย์เองกับอาจารย์สมคิดตอนนี้ดูเหมือนระหองระแหงกับทีมเดิมอยู่ตรงนี้จริงเท็จแค่ไหน
คงไม่ได้มีปัญหากันนะคะมันก็ยังทักทายแล้วก็ให้ความเคารพท่านอย่างมากเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของพรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ถูกตีความไปในลักษณะนั้น
นั่นคือท่าทีล่าสุดของพรรคพลังประชารัฐนะครับมีปัญหาเรื่องการสร้างความยอมรับไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรหรือว่าคุณนฤมลนะครับเดี๋ยวคุยกันต่อช่วงหน้าคุณสมคิดออกมาเสนอยุบสภาแล้วครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สถานการณ์การเมืองมีความประหลาดหลายต่อหลายเรื่องนะครับความขัดแย้งในพรรครัฐบาลด้วยกันเองพรรคพลังประชารัฐซึ่งเล่นแรงกันจนถึงขั้นคุณอุตตมะสี่รัฐมนตรีนั้นคงจะต้องหลุดจากครม.ไปแล้วหลังจากหลุดจากพรรคพลังประชารัฐไปนะครับก็เริ่มมีข่าวว่า คนเหล่านี้จะขยับมาตั้งพรรคการเมืองของตัวเองเพราะฉะนั้นย่างก้าวของกลุ่มสี่รัฐมนตรีนั้นมีหลายคนจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับเข้ามาทำงานภายใต้พลเอกประยุทธ์แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องการนะครับหรือเมื่อพลเอกประวิตรมีกลุ่มสสของตัวเองขึ้นมาต้องการเอาตำแหน่งรัฐมนตรีคืนไปนั้นคุณอุตตมะคุณสนธิรัตน์คุณสุวิทย์ถูกทำราวกับเป็นตัวอะไรที่น่ารังเกียจแบบนี้มันหยามกันเกินไปเพราะฉะนั้นมีการจับตามองกันมากว่าคนเหล่านี้จะขยับหมากทางการเมืองอย่างไรกันบ้างเพื่อตอบโต้เพื่อเอาคืนหรือว่าเพื่อแก้แค้นหรือเพื่ออะไรก็ตามแต่ล่าสุดนะครับหัวเรือใหญ่ของกลุ่มสี่รัฐมนตรีคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกออกมาบอกแล้วว่าประเทศไทยนะครับ ถ้าเป็นไปได้น่าจะลองดูเรื่องยุบสภาเหมือนสิงคโปร์ยุบสภาหลังวิกฤตโควิดเดี๋ยวคุยกันต่อว่าคุณสมคิดพูดอะไรครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณสมคิดเป็นรองนายกนะครับแล้วหลายคนจับตามองกันว่าคุณสมคิดจะอยู่ในคณะรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่หลังจากลูกศิษย์ตัวเองทั้ง4คนนะครับกลุ่ม4รัฐมนตรีอุตตมะ สนธิรัตน์นะครับสุวิทย์เนี่ยออกจากพรรคพลังออกจากตำแหน่งผู้บริหารพรรคพลังประชารัฐไปแล้วนะครับแล้วก็จะต้องหลุดจากตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีไปโดยปริยายเนี่ยนะครับวันนี้คุณสมคิดไปพูดที่สำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับมีหลายเรื่องที่พูดแต่มันมีประโยชน์ที่ไม่รู้ว่าคุณสมคิดส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าคุณสมคิดบอกว่าประเทศไทยตอนนี้กำลังเผชิญพายุใหญ่นะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวทุกประเทศในโลกกำลังเจอพายุลูกใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ตั้งรับดีๆก็ต้องเหนื่อยกันหมดเช่นสิงคโปร์ต้องยุบสภาเพราะคาดคะเนว่าเศรษฐกิจจะย่ำแย่ลงมายุบก่อนเลือกตั้งเนี่ยจะ ได้มีรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพนะครับนี่ไม่ทราบว่าเป็นการพยายามกดดันรัฐบาลหรือเปล่าในเวลาที่รัฐบาลกำลังเผชิญความผันผวนนะครับมีการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับมีร่องรอยของความขัดแย้งคุณสมคิดรองนายกออกมาพูดว่าสิงคโปร์นะครับซึ่งเป็นประเทศที่กำลังเผชิญสถานการณ์โควิดเหมือนกับไทยนั้นหลีกเลี่ยงปัญหาความย่ำแย่ทางเศรษฐกิจด้วยการยุบสภาเพื่อสร้างรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพราวกับจะชวนให้คนไทยคิดว่าการได้มาซึ่งรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพนั้นในเวลานี้คงไม่ได้แล้วการยุบสภานั้นอาจจะเป็นทางออกมากกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณสมคิดพยายามพูดแบบนี้ส่งสัญญาณแบบนี้นี่น่าจะเป็นลูกระเบิดลูกใหม่ทางการเมืองลูกแรกที่คุณสมคิดโยนใส่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วก็อาจจะทำให้คุณสมคิดนั้นเดินบนเส้นทางเดียวกับหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรนะครับหรือคุณสมหมายพระศรี ซึ่งเคยเป็นทีมเศรษฐกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาชุดแรกก่อนที่คุณสมคิดจะเถลิงอำนาจแล้วเอาหม่อมอุ๋ยออกไปนะครับเอาคุณสมหมายออกไปนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเห็นภาพของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรหรือคุณสมหมายภาษีนั้นแสดงความเห็นนะครับหรือเขียนบทความวิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้นำประเทศและในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและรุนแรงนะครับน่าจับตาว่าหลังจากนี้ไปนั้นคุณสมคิดจะกลายเป็นตัวละครที่มีบทบาทในการวิพากษ์วิจารณ์มีบทบาทในการชี้ชวนให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ชุดใหม่ซึ่งอาจจะมีทีมเศรษฐกิจชุดใหม่นั้นไม่มีประสิทธิภาพแล้วจะนำไปสู่การเรียกร้องให้มีการยุบสภาหรือเปล่านะครับความไม่โปร่งใสของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในเรื่องงบประมาณ4 แสนล้านเป็นเรื่องที่หลายคนตั้งข้อสังเกตและนั่นเป็นหนึ่งในเรื่องที่หลายคนประเมินว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการปรับคณะรัฐมนตรีให้กลุ่มสสพลังประชารัฐยึดตำแหน่งกระทรวงใหญ่ๆนะครับเพื่อเข้ามาแทรกแซงการบริหารงบ4 แสนล้านด้วยซ้ำไปนะครับ เรื่องนี้ฝั่งสภาโดยเฉพาะประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยรวมทั้งเพื่อไทยก้าวไกลนั้นผลักดันให้มีการตั้งกรรมาธิการตรวจสอบงบพลเอกประยุทธ์ตอนแรกคัดค้านแต่ทัดทานเสียงค้านไม่ไหวนะครับในที่สุดมีการตั้งกรรมาธิการตรวจสอบงบแต่คนที่เป็นประธานกรรมาธิการตรวจสอบงบกลับเป็นคุณไพบูลย์นิติตะวันซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจุดเด่นของคุณไพบูลย์นั้นก็คือสามารถเถียงในแบบที่ในที่สุดแล้วนั้นผู้ที่เถียงกับคุณไพบูลย์ต้องฝึกความอดทนในการที่จะไม่ประสาทกินนะครับ ก่อนที่จะ ทำงานกับคุณไพบูลย์ต่อไปได้นะครับคุณไพบูลย์เป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบงบเนี่ยนะครับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้แม้กระทั่งคนในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองอย่างเช่นคุณณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณสสสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนาประกาศว่าจะลาออกจากการเป็นกรรมาธิการติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณทั้งหมด ที่ประเทศไทยมีรวมทั้งสิ้นเกือบประมาณ1ล้านล้านบาทหรือ4แสนล้านบาทเป็นพิเศษแล้วนะครับแล้วคุณณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณเนี่ยมันไม่ใช่คนแรกที่ประกาศว่าจะลาออกจากกรรมาธิการตรวจสอบงบชุดที่คุณไพบูลย์เป็นประธานก่อนหน้านี้คุณอดิศรเพียงเกตซึ่งเข้าไปในโควต้าของพรรคเพื่อไทยก็ประกาศว่าจะลาออกด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่กรรมาธิการตรวจสอบงบนั้นคนที่เป็นประธานคือคุณไพบูลย์นะครับแล้วกลายเป็นการทำงานในแบบที่สสพรรคฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยเองก็อึดอัดหรือสสพรรคร่วมรัฐบาลอย่างชาติไทยพัฒนาเองก็อึดอัดนั้นมันเป็นสัญญาณแล้วหรือเปล่าว่ารัฐบาลนั้นกำลังจะเล็งการใช้งบ4แสนล้านนะครับเป็นเครื่องมือในการจัดสรรผลประโยชน์กับสสฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเองหลังจากมีการปรับคณะรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐนะครับสถานการณ์การเมืองตอนนี้ในภาพรวมเป็นแบบนี้คือพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ก็จริงแต่ความยอมรับจากประชาชนนั้นไม่มีแค่ได้ยินว่าคุณนฤมลเป็นรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจ ก็ดังก้องทั้งประเทศนะครับแม้กระทั่งพรรคร่วมเองก็ทนการทำงานกับพรรคพลังประชารัฐไม่ไหวขอลาออกจากการเป็นกรรมาธิการตรวจสอบงบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ใหม่ของประเทศไทยนะครับพลังประชารัฐภายใต้พลเอกประวิตรอาจจะกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศไทยครั้งต่อไปกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ในใหม่รายการ Overview ทางเพจ Voice TV Overview YouTube Voice TV เว็บไซต์ voicetv.co.th และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆครับสวัสดีครับ
ทางเจ้านายเขาเห็นว่าแม่บ้านไม่มีรายได้ไม่ได้ไปทำงานก็เลยให้ออกมามีรายได้เสริมช่วยพ่อบ้านทำหน้าที่แม่บ้านเสร็จเรียบร้อยเราก็ออกมาหาเงิน